สวัสดีครับพวกผมกำลังเกมในเกม Love อะไรวะ This dot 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 อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็เคยเล่นอัดไปแล้วนะครับ แต่ ไม่เอาอัดใหม่เลยดีกว่านะครับก็ มา สบายๆเช่นเคยนะครับ New Game โอเค โหลดฉาก แล้วเราเอารูปหล่อๆไป แล้วกล้องหน้ามัน สะบัดมาก แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็ล็อกหน้าจอนะครับ โอเค ชื่อก็ GARIN นะครับ เหมือนเดิมนะครับ การินนะครับ เฮ้ย เอาชื่อภาษาไทยดีกว่ามา เพราะเนื้อเรื่องแม่งเป็นภาษาไทย โอเค ที่จริงก็ อันนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ว่าเอางี้ดีกว่านะครับ GAME นะ GHAIMEND โอเค โอเค เราต้องมาอ่านใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ขี้เกียจอ่านนะ ในพุทธศักราช 2539 ทั่วโลกได้ พบการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นหลายปี ได้มีการค้นพบสิ่งที่เขย่าวงการ วิทยาศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ จนแม้กระทั่งจะพบแรงโน้มถ่วง ยังเป็นเรื่องเด็กๆไปเลย ซึ่งที่ถูกค้นพบนั้นคือ การมีตัวตนของโลกคู่ขนาน ซึ่งจุดเชื่อมต่อนั้นมีเพียงแห่งเดียวคือประเทศไทย ถ้ามันอ่านผิดก็ โอ้ยถ้ามันอ่านผิดก็ อย่ามาตำหนิกันนะครับ อ่านผิดผมอ่านไม่ค่อยคล่องนะครับ จึงเป็นเหตุให้เกิดการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่าง ท่วมท้นแต่ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากหลายๆฝ่ายจนกระทั่งไม่กี่ปีให้หลังจากการพบได้มีกลุ่ม คนกลุ่มแรกเดินทางออกจากมิติดังกล่าว แล้วขอเข้าพูดคุยกับผู้นำสูงสุดของอาณาจักรประเทศไทย พลเอกประหยัด เอ้ยประหยัดเหรอ ประหยัดใครวะ พลเอกประหยัด ผมก็ไม่รู้กันนะครับประหยัดใครนะครับ รถประยุทธ์ปะ ไม่พลเอกประยุทธ์นะครับ พลเอกประหยัด นายกรัฐมนตรี จึงได้เดินทางไปคุย และเจรจากับคณะบุคคลปริศนาดังกล่าวโดยมีตัวแทนของพระมหากษัตริย์ บุคคลเหล่านั้น นำ โดยหญิงสาวรูปงาม นามหนึ่ง นางหนึ่ง ซึ่ง น่าแปลกถึงแม้ว่าสรีระของเธอจะเหมือนมนุษย์ แต่กลับมีหูและ โอเค หางโผล่ออกมา เหมือนกับแมว ซึ่งหลายๆคนในกลุ่มนั้นก็เช่นกัน แต่ กลับแตกต่างกันออกไป แสดงให้เห็น ถึงหลากหลายของสายพันธุ์ใน อีกโลกหนึ่ง การเจรจาเริ่มต้นขึ้นโดยจัดที่ประเทศไทย มีคณะผู้นำหลายประเทศเข้าร่วมประชุม สิ่งที่บุคคลจากต่างโลกต้องการคือมิตรภาพและความช่วยเหลือ ส่วน เขาก็ จากสถาน พวกเขามาจากสถานที่ที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้า จึงต้องศึกษาวัฒนธรรมและขอเจรจาเป็นพันธมิตร จนกว่าโลกจะสลาย ซึ่งนั้นเป็นการเดิมพันที่สูงสุดมาก เดียวเช่นกัน ผู้คนทั่วโลก ต่างถกเถียงกัน และมีผู้นำบางคนไม่เห็นด้วย กระแสต่อต้านก็มีจน บางครั้งมีการก่อจลาจล แต่เวลาก็ ช่วยให้ทุกสิ่งกลับ จากร้ายกลายเป็นดี เหล่ามนุษย์โลกได้ประจักษ์ความมีน้ำใจของ เหล่าผู้มาจากต่างโลก ด้วยความช่วยเหลือและความเป็น มิตรของพวกเราจึงช่วยให้ คนทั้งโลกค่อยๆยอมรับการมีตัวตนของพวกเขาไปในที่สุด และในปีพระพุทธศักราช 2539 ก็ได้ร่วมเซ็นสัญญาอันเป็น ลายลักษณ์อักษร ซึ่งแสดงถึงมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์โลก และผู้คนจากต่างโลก โดย มีศูนย์กลางการดำเนินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จังหวัดกรุงเทพค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร next ไปกันเลยนะครับ วันจันทร์วันที่ 25 เดือน พฤษภาเดือนที่แล้ว วันนี้วันที่ 2 มิถุนายนเนาะ โอเค ไป เปิดเทอมพอดีนะครับ เราก็อาจเปิดเทอมวันนี้นะ แต่ไม่น่าใช่นะครับ เฮ้กาลิน ว่าไง โอ้โห หน้าแบบใช้ได้มากครับ ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นม.4 มาด้วยกันได้แล้วนะ ยังไงซะม.5 แล้วก็ฝากตัวด้วยนะเพื่อน นี่คือวิกเพื่อนสนิทของ ที่สุดของผม ข้างหน้าอีกหน่อย ถ้าแบบคนแบบนี้นะครับ ผมก็โคตรชอบนะครับ เพราะผมเคยเล่นมาแล้วครับ แนวนี้ครับ น่ารักครับโมเอะมากโมเอะโมเอะโมเอะ โมเอะโมเอะโมเอะเยเคเยเคโมเอะนะครับไปต่อเลยครับ เสียงออดโรงเรียนนะครับ เสียงออดโรงเรียนดังขึ้น โอเคนะครับ โอเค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  เวละรีบเดินต่อ เสียงออดเราก็ต้องรีบเดินนะครับ ต่อไปขอเป็นหน้าที่ของประธานนักเรียน ก็แล้วกันนะ แนวประธานนักเรียนไม่ค่อยชอบนะครับผม โอ้โหผมชอบแนวแบบแนว สาวหูสัตว์มากกว่านะครับ เป็นแนวสาวหูสัตว์แบบเทพนะครับมันน่ารักดี อ่ะเสื้อนี่เสื้อ อึดอัดจัง เสื้ออึดอัด แม่งมีไฟด้วย ตาอย่างกับเนตรวงแหวน เทพเกิน สวัสดีค่ะดิฉัน ณัตยา ไอราพร ยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ทุกคนในฐานะประธานนักเรียนดิฉันหวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนแยกย้ายกลับห้องค่ะ เติมขาไปอีกโอ้โห นี่สาวๆนะเว้ย แถมสวยขั้นเทพครับอันนี้ก็เป็น เวอร์ชัน demo นะครับ เมื่อไหร่เวอร์ชันเต็มไม่จะออกมาวะ นะครับมันน่ารอเวอร์ชันเต็มออกนะครับแต่มันรอมาหลายปีแล้วเนี่ย อ้าวทุกคนนั่งที่เงียบหน่อยวันนี้เรามีนักเรียนแลกเปลี่ยนคนใหม่นะ สวย ว้าว สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ เซรีไวท์ เกสหลอดสตาร์ค่ะ มาจากเผ่าวิหกฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจรจาคนข้างนอกก่อนเสียงมันโคตรดังเลย นะครับ ได้ไปเจรจาเสร็จแบบเรียบร้อยสกิปกิปนะครับ มันไม่อัดไปได้แค่8 นาทีกันเนี่ยนึกว่า13 13มา เฮ้ยแกรู้ไหม ไวโอลีนนะครับฉากนี้จำได้เราจะได้เจอเอลนะครับแต่ มันอึมๆขนาดนั้นมันเป็นแบบสาวเจเจผมไม่ค่อยชอบนะครับ สาวแนวเจผมไม่ค่อยชอบนะแต่ก็น่ารักนะครับ ไป โอ้โหหน้ามาอีกแล้ว หน้านี้แม่ง ขายมากเลยอะ <laughs> ขายหน้ามากเลยหน้านี้แม่ง ครับเอวนะครับ
ออกมาลานี่มา
เพราะจังเลยนะ เสียงเลื่อนประตูออก
ละ
What the เอาว้าว แอบดูแบบนี้มันเสียมารยาทนะจ้าหนุ่มน้อย ขอโทษครับ พอดีผมได้ยินเสียง
มาละ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันแค่แกล้งเธอเท่านั้นเอง
เร็วเร็ว
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาละอย่าลืมทำการบ้านวันนี้ด้วยนะ พอดี แค่นี้ก็แล้วกัน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ครับ ใครเป็นผู้หญิงที่เล่นเกมนี้ก็ขาไปนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ การินวันนี้เรากลับบ้านก่อนนะเว้ย มีธุระลับสุดยอดต้องไปทำ ไว้เจอกันเพื่อน เจอกัน มันแบบ มันหล่อกว่ากูอีกนะเนี่ย เอ้ย มันหล่อกว่ากูอีก เอามาเทียบมัน มันไม่เหมือนกันเลยวะ งั้นเราก็กลับบ้านเลยดีกว่า ห้องแบบอย่างรกอะ อย่างนี้ผมไม่ โอ้โห กระดาษเช็ดชู่ เช็ดชู่มึงเอามาไว้ทำไมวะ ดูจากอนิเมะหลายเรื่องก็น่าจะมีเช็ดชู่ไว้ตรงนั้นแล้วก็คอมนะ แต่ส่วนมากคอมผมจะเป็นคอมตั้งโต๊ะนะครับ แต่มันมีแต่หน้าจออะ ทำไงได้อะ แล้วก็ นี่นะ เปิดเทอมวันแรกนี่เหนื่อยชะมัด เลยแฮะ นอนเลยก็แล้วกัน วันอังคารนะ วันที่ 26 มิถุนายนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่มิถุนาเด็ พฤษภานะครับ อ้าว เมื่อคืนก็นอนเร็วแท้ๆ แต่ทำไมยังง่วงอยู่เลย สายแล้ว นักเรียนทุกคน วันนี้พัก เที่ยงจะไม่มีการเรียนการสอนเพราะ จะมีการชั้นชมของชมรมต่างๆ ยังไงก็ขอให้ทุกคนไป ซุ้มที่ตัวเองสนใจด้วยล่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะต้องเลือกชมรมแล้วนะ อ้าว การินพาเซรี่ไปดูซุ้มด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้แค่นี้แหละ ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับอาจารย์ ผมก็ถ้าในโรงเรียนผมมีก็ อยากให้มี ชมรมแบบ ชมรมแบบในเหมือนอะไรอะในเกมจีบสาวแบบจีบพี่กิฟพี่แป๊กกี้พี่ขวัญอย่างเงี้ยอยากให้มีอ่ะ นะอยากให้มีครับ แค่อยากให้มี สวัสดีเซรี่ว่ายังไงดีล่ะเราชื่อ การินใช่ไหม จำได้หรือเปล่าคะ จำชื่อเราได้ด้วยเหรอ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะ ก็เมื่อวานก็เพิ่งแนะนำตัวไปกันเองนี่นะ ก็ตอนยิ้มก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยว งาน อัน หรืออึดอัดหรือเปล่านะที่ต้องไปกับเรา ไม่เป็นไรค่ะฉันชื่อว่าการินคนดีค่ะ ทำไม ถึงมั่นใจแบบนั้นล่ะ โอ้ยคันหัว เอาอีกแล้ว อ่ะกลับมาอีกเช่นเคยนะ เพราะสัญชาตญาณของเทพละมั้งคะ ผมขอวิจารณ์นิดนึงนะครับ ก็ กางเกงอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่กางเกงหรือกระโปรงครับ เหมือนไทยเลยนะครับเหมือนของไทยมากครับ แบบของมัธยมนะครับมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้แบบตัวมัดคอตก็น่ารักนะครับ เนี่ยเก็บเอาไปวาดรูปได้เลยนะครับนี่ สวยเลยครับโอเคแล้วก็มาต่อเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้มันแบบ ชวนคิดทะลึ่งมากเลย เดี๋ยวนะเธอเป็นเผ่าวิหกไม่ใช่เหรอ จุดจุดจุด งั้นก็เราก็ไปกันเถอะ ดูท่าทางจะไม่ชอบให้พูดแบบนี้นะแฮะ อ้าวชีวิต ประวิตรประเสริฐศรีใน ฐานะเพื่อนสนิทของการิน เราจะเป็นผู้ช่วย <laughs> สำหรับ เที่ยว ทิวในวันนี้เอง ขอบคุณนะคะ นายมาทำอะไรเนี่ย อะไร นี่นาย กะจะไปเดินเล่นกับสาวน้อยคนเดียวโดยปล่อยให้ฉัน เหี่ยวเฉาตายอยู่คนเดียวงั้นเหรอโหดร้ายเกินไปแล้ว เอางั้น เราจะพาเซรี่ไปซุ้มชมรมไหนดีนะ ผมก็ได้เลือกเคยเลือกมาแล้วนะชุมเนี่ย กีฬาเขาก็ไม่ค่อยชอบเนาะ สาวในนี้มันต้องแบบความรู้ หนังสือ ผมก็ชอบกันนะครับหนังสือ ว้าวที่นี่มีหนังสือเยอะจังนะคะ ดูนั่นสิคะหนังสือเล่มนี้หายากมากเลย นะคะ ไม่แปลกใจเลยที่นี่ มีหนังสือเยอะที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ ดูเหมือนเธอจะชอบหนังสือแฮะ นะครับผมเราเดาแนวออกนะครับเดาแนวที่ ผู้หญิงเขาชอบอะไรครับ ส่วนมากแนวนกแบบวิหกนะครับเขาก็จะชอบความรู้นะครับโอเคครับ ว่าจะพาเซรี่ไปดูชมรมทั้งหมดครบนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะ อาบน้ำนอนดีกว่า วันพุธนะครับไม่ วันพุธนะครับวันที่27พฤษภานะ เปิดเรียน เมื่อไหร่ วินจะมา คะ แฮะมาดักรอ พี่สาว2 วันติดเลย แล้วนะ พี่สาวจะปลาบปลื้ม ว้าว อ้าวตายจริงเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เข้ามาใกล้ไปแล้วนะครับ พี่สาวไม่ถือหรอกจ้ะ <laughs> แต่ผมถือครับขอร้องนะครับช่วยเลิกกลั่นแกล้งผมทีได้ไหม ไม่นะนี่หรือว่าเธอ เกลียดพี่สาวแล้วอย่างนั้นเหรอ เพราะไม่ขัดผมไม่ได้ เราเล่น <laughs> เธอนี่น่ารักจริงๆแต่ผมชอบสาวแนวเอวพองนี้นะครับ จะมีอารมณ์นี้ตลอดนะครับโอเคครับ ต่อกันเลยครับเลยนะทำเอาพี่สาวใจเต้นไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยว สังเกตท่อนล่าง เหมือนจะใส่ถุงน่องนั่นนะครับ จะใส่แม่งทำไมวะถุงน่องมันมีอะไรดีวะ เอาละวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน จ้ะพี่สาวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย เรียนหนังสือดีกว่า เราเป็นคนเด็กเรียนดีเราต้องเรียนหนังสือ อาจารย์ปล่อย ชักช้าแบบนี้มันจะเหลืออะไร ให้กินบ้างเนี่ย อ้าว ว่าไงพ่อหนุ่มทำไม เพิ่งลงมาตอนนี้ล่ะ เอาละจะโดนอะไรอีกล่ะเนี่ย อาจารย์ปล่อยช้านะครับ แฮะ แฮะ ทำไมต้องทำหน้าเครียด อย่างนั้นด้วยล่ะ หรือว่าจะกลัวพี่สาวคนนี้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเธออย่างนั้นเหรอ โอ้โห มันหน้าแบบ มันเศร้าอย่างละหน้าดูดิ หน้าหล่อจะตาย หล่อแบบฟินๆนะครับ แต่อันนี้มันแนวโมเอะมากนะครับ ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ ฮะ คิดว่าพี่สาวเป็น แบบนั้นหรือไง ถ้าคิด แบบนั้นพี่สาวเสียใจมากเลยนะ ก็บอกว่าไม่ได้คิดอย่างนั้น ไงล่ะครับ โอ้โห งั้นพี่สาวขอตัวไปเรียนคาบต่อไปก่อนนะ เปลี่ยนอารมณ์ ไวไปแล้วนะครับ อย่าพูดอย่างนั้นสิ พี่สาว คนนี้แค่เอ็นดูรุ่นน้องที่น่ารัก แค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็รีบๆไปหาอะไรกินซะเดี๋ยวจะหมดเวลาพัก เอา ซะก่อน ไปละจ้ะ โอ้โห หน้า งออารมณ์มากครับ แล้วมันเพราะใครล่ะครับ เอ๊ะ แย่แล้ว จะหมดเวลาพักแล้ว นี่ นะ คาบเที่ยงก็ งงงงงงงอะไรอ่ะ ครูไม่มาสอน <laughs> ครูไม่มาสอน เราจะไปค้นห้องสมุดดีไหม เดี๋ยวตื่นสายอีกก็ไม่ดีนะครับ เข้าห้องสมุด กลับบ้านครับ เย่ ฮะ ดันลืมของไว้ในห้องจนได้แฮะ ฉากนี้ประธานน่าจะมานะครับ นี่ทำไมนายถึงยังอยู่ที่นี่ นี่มันเย็นมากแล้วนะ หรือว่านายจะมาขโมยของงั้นเหรอ เฮ้ เปล่านะครับผม ไม่คิดจะขโมยของหรอกครับ งั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเชื่อง่ายอะไรขนาดนั้นวะ ถ้าอย่างนั้นก็จะไป ถ้านายทำธุระเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านได้แล้วไป ครับ วันนี้ก็วัน พฤหัส 28 นะครับ เราจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ ไปชั่วโมงพละก่อนนะครับ พละแล้วก็ เรียนนะครับ แล้วก็ เข้าห้องสมุดดีกว่าครับ วันที่2เนี่ยเข้าห้องสมุดแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ ถึงบ้านสักที เหนื่อยชะมัดเงียบสักหน่อยดีกว่า วันศุกร์นะครับโอเค นะครับ เข้าชั่วโมงพูดคุยกันเลยดีกว่าครูไม่มานะครับ แล้วเข้าชั่วโมงเรียนนะครับ แล้วกลับบ้านแม่งเลยครับ มีฉากด้วยเหรอ เฮ้ยถึงว่าสักที เหนื่อยชะมัดงีบสักหน่อยดีกว่าแบบ เป็นอย่างนี้ได้กูแบบดีมากอะ วันอาทิตย์ เอ๊ะวันเสาร์ ก็ ไม่มีการบ้าน พ่อไม่ได้บอกเลยว่ะ สวนสาธารณะครับ เผื่อเจอเพื่อนนะครับ เอ๊ะนั่นไงว่าแล้ว อารินสวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีเซรี่เธอก็มาเดินเล่นเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใช่ค่ะเซรี่จะรู้สึกผ่อนคลาย เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ไม่แปลกใจเลย ค่ะเมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าคะ อะเปล่าหรอกนี่เซรี่ ชวนเซรี่ไปเดินเล่นด้วยกัน โอเคครับชั่วโมงนี้ ชั่วโมงหรรษานะครับ นี่เซรี่คือจะไปเดินเล่นกับเราไหม นี่คือ จะดีเหรอคะ เดินเล่นกับเซรี่การินจะ เบื่อเซรี่แน่ๆ เลยค่ะ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเซรี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซะหน่อย
จังหวะมันได้เฮ็ดอยู่ได้เปล่า
แดงนะครับหน้าแดง จริงเหรอคะการินไม่คิดว่าเซรี่เป็นคนน่าเบื่อเหรอคะ จริงสิเราจะโกหกเซรี่ทำไมล่ะ แล้วตกลงเซรี่จะไปกับเราหรือเปล่า ค่ะ นะครับตัวมัสคอตอ๋อตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับตัวมัสคอตตรงนี้นะครับน่ารักนะครับ แย่แล้วเซรี่ขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีเซรี่ต้องไปทานข้าวกับครอบครัวนะคะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณมากมากเลยนะคะไว้เจอกันที่โรงเรียนนะคะ ไว้เจอกัน ตอนเย็นก็ทำการบ้านเล่นเกม นอน แล้วกิจวัตรของผมตอนเย็นนะครับ เล่นเกมอยู่แล้วครับ การบ้านไม่สนนะครับ ไป วันอาทิตย์ทิศทิศทิศ นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยครับ มันต้องแบบ การบ้านเต็มๆนะครับ เดี๋ยว ไปเดินเล่นสวนสาธารณะก่อน ตอนเย็นค่อยทำการบ้าน วันนี้อากาศดีชะมัด นั่นมันคนที่เล่นไวโอลินตอนนั้นนี่นะ อ๋อ ใส่แว่นนะครับ สาวแว่นผมก็ชอบนะครับ สาวแว่นจะเป็นคนที่แบบเก็บตัวหน่อยนะครับ ถ้าจะคุยก็แบบ มาตีสนิทอย่างนี้ก็น่าจะใช่นะครับ ไป เฮ้ย อย่าบอกนะค้าง วันนี้ อากาศดีเนาะ ว่าไหม พูดกับฉันเหรอคะ นะครับ ก็น่ารักเลยนะครับ ตาม่วงนะครับ ใช่ พูดกับเธอ อากาศดีละมั้งคะ อ๋อ คือ ขอตัวก่อนนะ <laughs> ไอ้ยะ แบบมาแล้วรีบไปนะครับ ว้าว ดีสิ ที่เราทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ช่างเถอะ งั้นเรากลับบ้านเลยดีกว่า ทำการบ้าน ดำนะ พรุ่งนี้ก็คงมีเรื่องให้ประหลาดใจอีกแน่ๆเลย งั้นวันนี้ขอนอน เลยละกัน การบ้านปกติวันเดียววันอาทิตย์มันจะทำแม่งเสร็จแล้วครับ ฉาก ขอบคุณทุกท่านที่โหลด เกม โม เกม นี้มาเล่นนะคะ ฉันดีใจมากมากเลยค่ะ มาเกี่ยว ก็สัญญากันนะคะว่าจะรอตัวเต็ม แล้วกัน มึงวางนี่ มึงวางหรือยัง มึงวางหรือยัง รอมาเป็นปี2ปีแล้วครับ สัญญาแล้วห้ามคืนคำ หรือผิดสัญญานะคะ ขอบคุณที่โหลดเกมโมเกมนี้ มาลองนะคะ ต้องพูดอีกสินะ เราคิดว่าอย่า ไปอย่าพลาดอะไรไป ก็รอตัวเต็ม ละกันค่ะ อดใจรอกันหน่อยนะคะ นะทุกคน
มีการบ้านด้วยบ่นี่การบ้านนะพี่
เสียงแม่งดังเกินไปละ โอ้แม่งเอ้ย เด็กแม่ง เป็นงี้ทุกคนนะครับ คนเกลียดเด็กก็จะเป็นงี้ครับ เกลียดเด็ก เกลียดเด็ก เกลียดเด็กทารก เกลียดเด็กทารก เกลียดเด็กที่อยู่อนุบาลหนึ่ง แง แง อะ ถ้ารอได้แล้วก็ฉันจะให้ โอ้ยอะ สวงหน้าอกของฉันทีนึง แล้วจากนั้นก็ เก็บไว้เป็นความลับดีกว่า ถ้าอยากรู้ล่ะก็ต้องซื้อตัวเต็มมาลองเล่นนะ ฮู้ฮู้ นี่ครับแต่เราไม่ได้เจอกันเลยว่ะ เป็นไงบ้าง ล่ะเนโม เพิ่งเล่นไปนิดเดียวก็คงจุใจแล้วกันใช่ไหมล่ะ พี่เองก็ ไม่จุใจเหมือนกัน ที่ได้เล่นกับ พี่ชายต่อ แต่ถ้าพี่ชายอยากเล่นกับ ฟินต่อเยอะๆก็รอตัวเต็มของเกมนี้นะ ช่วยรอกัน หน่อยล่ะ ถ้า ฉันไม่ได้ ขอร้องหรือดีใจที่นายโหลดเดโมมาเล่นซะก่อนนะ แต่อยาก ให้ฉันดีใจ ก็รอตัวเต็มของเกมนี้ออก แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฮ่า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  จบ จบแบบฉากนี้มากเลย เพลงนะครับ ลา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  เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากตรงไหนวะ นี่คืออะไรเอ่ย ดำ bye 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 ก็ มีจบแค่นี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรกับเกม demo นะครับ เราก็ตัวเต็มออกเมื่อไหร่เราก็จะมาเล่นนะครับ เราก็จะมาเล่นกันด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>